บ่ได้เป็นพิธีเนี่ยต่อไปสิบ่ได้ไหว้บ่ได้บ่ได้รับศีล
ครับ มื้อนี้ก็เป็นวัดแรกก็ถวายเทียนพรรษาสายหนองคายครับ เตรียมตัวไหว้พระรับศีลนะครับจากการนำของท่านพระครูอุดรปัญญาคุณหรือหลวงพ่อมหา สุพจน์อัตถกาโม เจ้าอาวาสวัดศรีเมืองทองตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ครับกราบ กราบ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สมาทานศีลห้าพร้อมกัน มะยังพันเต เวสงเวสงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต เวสงเวสงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต เวสงเวสงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุตทังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณังกัมมนังนิติตา
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
วันนี้จะพาคารวะรูปเหมือนหลวง ปู่ เทศเทศรังสีนะ เอาพวกเรากราบพร้อมกันนะ หันดามยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภานมะกรังกโลมาเส ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเลปมาเทนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังกมตุโนพัน มหาเทเลปมาเทนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังกมตุโนพันเต มหาเทเลปมาเทนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังกมตุโนพันเต เอาหมอบลงก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกัน เอาเพื่อให้ กิจกรรมคารวะเป็นไปโดย สมบูรณ์ผมขอขออนุญาตกล่าวคำรับเขาเขาขมาแทนหลวงปู่ อาหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตบัง เออเอา เอาละเอานี่ กราบมากราบ เอาทีนี้ถ้าเราเอามาวางตรงนี้เลยไหมเอาเครื่องสักการะมาวางตรงหน้าลูก ทีนี้หันหน้าไปทางโน้นให้โยม เอาพระพระ เรามามามารับอันนี้กับโยมไหม เดี๋ยว เอานี่เดี๋ยวรับนะเอาช่วยกันพอรับแล้วก็คนหนึ่งก็ถือออกไป เออเออเออเอาเอา เออนั่นแหละ เออเอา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 นี่ออกให้หน่อย เออ เอาโยมทางนี้มามามาเข้ามาถวาย ท่านอาจารย์รับตรงนั้นเลย เออ อ่ะ เออมาวันนี้ อาญาโยม ที่เตรียมดอกไม้ธูปเทียน ก็เอาเข้ามาถวายนะ วาง เอาวางไว้ตรงนี้ วางเออ เออมาขึ้นมาเลยมา อ่ะ ไป เออมา
บริวารโยมหลายบ่ผม บริวารโยมหลายเลย
อาญาติโยม ก็ทยอยมาถวายเสร็จแล้ว ท่านเจ้าอาวาสท่านก็จะให้พรเรา พอให้พรเสร็จเราพวกเราก็จะไปต่อวัดเทพทานทองนะ วัดเทพทานทอง
เอาเอาเดี๋ยว ขอปฏิสันถารต้อนรับโดยธรรมปฏิสันถาร นิดนึงนะ ต้อนรับมันมีสองอย่าง อามิสปฏิสันถารกับธรรมปฏิสันถาร นะหลวงพ่อท่านบอกว่าให้พูดสักนิดหนึ่งว่างั้น นิดหนึ่งกี่ชั่วโมงเนี่ย อ้าว ที่ ลงมาเห็นพวกเราก็ชื่นใจนะชื่นใจมากๆเลย อันนี้พวกเราให้ทานด้วยวัตถุ มันมีส่วนแต่ว่าให้ทานมันมีอยู่ เบื้องต้นนี่สามอย่างใช่ไหม ให้ทานวัตถุเนี่ยก็เป็น นะบุญอย่างหนึ่งนะ แต่อีกบุญอีกสองอย่างหนึ่งที่ต้องไม่ต้องได้วิ่งไม่ต้องได้เดินทาง ให้ทานมีอยู่สี่ขั้นตอนห้าขั้นตอนหนึ่งไปหาทรัพย์ สอง ไปหาวัตถุสามเดินทาง ใช่ไหม สี่หาผู้รับนะสี่ขั้นตอนนี่นะ กว่าจะได้บุญนะ แต่รักษาศีลนะรักษาศีลห้าโดยไม่ต้องไปไหนเลยนะ แต่ว่าได้บุญเยอะกว่าให้ทานตั้งร้อยครั้งท่านว่าอย่างนี้นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งทีเนี้ย เรารักษาอารมณ์ห้าอย่างรักษาศีลห้านะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ได้มากกว่านี่อย่างที่พระเดชคุณท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือภาวนาไง แล้วพวกเราบอกว่าไม่มีเวลาภาวนาอาตมาลงมานี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูโทรศัพท์หมดเลย แสดงว่าว่างใช่ไหมว่างไหม แสดงว่าว่างใช่ไหม เออ ถ้าเรามาดูตรงนี้สักครึ่งหนึ่งนะเอาไม่อาจารย์ไม่ได้ไม่ให้ดูนะให้ดูสักครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะได้บุญเยอะเลยนะ ไม่ไม่ได้เป็นวันเลยนะแค่ลมให้กำหนดลมหายใจรู้ลมหายใจสักนิดหนึ่งรู้แค่นั้นแหละบุญมากมายอย่างที่หลวงพ่อท่านว่าเนี่ยนะ บุญเรื่องการภาวนาเนี่ยเหมือนกับเนรมิตอะไรได้หมดเลย นะเป็นสิ่งที่เนรมิตได้ นะหลวงปู่เนี่ยเนี่ยศาลาหลังเนี้ยโยมมาขอสร้างเองหลวงปู่ไม่ให้สร้าง เออโยมยิ้มกายเนี่ยเขาตายแล้วล่ะพูดได้ หลวงปู่ไม่ให้สร้างโกรธหลวงปู่นะ เออหลวงปู่บอกว่าสิบบาทก็เขาให้เขาได้ร่วมกันว่างั้น นะถ้าเราไม่มีอานิสงส์ในจุดนี้ท่านก็จะดิ้นรนค้นขวายไงแต่ท่านทำสมาธิเฉยๆนะพวกเรานะ ลองดูนะพวกเราไม่มีเวลาภาวนาเนี่ยแสดงว่า เราพูดผิดแล้ว ถ้ามีเวลาดูโทรศัพท์แสดงว่าพวกเรามีเวลาภาวนานะ ฝากไว้นะ มีท่านบ่มีศีลพร้อมผลบุญบ่เฮืองหุง มีศีลขั้นบ่มีละเว้นสิเป็นได้จังใด มีทานมีศีลมีภาวนา บุญถึงจะสมบูรณ์ให้ทานเราจะร่ำรวยรวยแล้วไม่สวยไม่หล่อไม่แข็งแรงก็ไม่มีความสุขสมบูรณ์ให้ทานรักษาศีลเนี่ยเราจะรวยสวยหล่อ แต่ขาดสติปัญญา เขาก็บอกว่าถ้าสาวสวยๆนะรูปสวยรวยทรัพย์อับปัญญาเพราะตาตายไม่ยายโง่นะเขาก็ชอบผู้ชายนะ แต่ต้องมีปัญญาด้วยเนี่ย เราก็จะไม่หลงไง สวยก็เราก็จะไม่หลงหล่อเราก็จะไม่หลงจะไม่หลงทำความผิด นะอาสรุปแล้วก็คือ ทานศีลภาวนามาให้ครบ จะประสบสมดังตั้งใจหมายเกิดชาตินี้ถึงชีวีจะวางวายไม่เสียดายเพราะได้ครบประสบบุญสาธุ อ้าวรับพรรับพรเนาะ โอกาส ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะหิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังทุมมังคิปะเมวะสมิจตุสเบปูเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกเมื่อทุกการทุกเวลาเทอญ
กราบพร้อมกันเนาะ กราบก็แยกย้ายขึ้นรถนะไป เป้าหมายที่สองคือวัดเทพทานทอง
ให้โยมให้โยม
ขอน้ำ ขอน้ำ พี่เนยพี่เนยมากราบหลวงพ่อนะลูกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกราบปู่ก่อน แล้วกราบก่อน
เจอกัน ครับ
โอ้บริวารหลายเว้ย บริวารหลายเว้ย
เรียนมาทำลูกตลอด
สาธุสาธุขอบคุณหลายๆครับผม
ไปแล้ว
มื้อนี้เอาขี้ดื้อมากผม
เงี้ยเงี้ยเงี้ยวัดก็บอก
เจ็ดสิบหกลูกผม
โอ้ พระเลย
นักเรียนอันนี้มา
พระจักองค์
มาสิบผม
พระจักองค์อ่ะ
พระบ่หลายเล่นหลายผมพระพระสี่
โอ้